จะถดถอย ใจเคยร้อนก็ถอยลนเป็นผลพลอย เริ่มเย็นลงและรอคอย รู้ปล่อยปลง สุขสุดท้ายใช่อยู่ที่มีทรัพย์สิน แค่พออยู่พอกินตามประสงค์ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรายได้พอดำรงไม่วุ่นวาย มีบ้านช่องครองสุขไร้ทุกข์ขม มีครอบครัวที่เกลียวกลม สมดังหมาย มีร่มไม้ไพรพฤกษ์ไว้ผ่อนคลาย สุขภาพร่างกายไร้โรคา คือธรรมะละนิมิตให้จิตนิ่ง และเข้าใจในทุกสิ่งรู้คุณค่า อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อมีมาก็มีไปอย่าได้กลัว ทรัพย์สมบัติมากมายใช่ไปด้วย รถและบ้านจะสุดสวย ทองท่วมหัว ถึงยามจากก็จะไกลไปแต่ตัว เหลือสองสิ่งดีกับชั่วติดตัวไป สวัสดีปี๋ใหม่ พรพิพัฒน์สวัสดี ขึ้นปี๋ใหม่ แม้นึกใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนา เจริญทรัพย์ เจริญสุขทุกเวลา ความก้าวหน้าในชีวิตสมฤทธิ์เทอญ เจริญสุข เจริญศรี เจริญมั่ง เจริญมี เจริญในคุณงามความดี ของครูบาอาจ๋ารย์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า พระภิกษุสามเณร แม่ชีขะโยม อุบาสก อุบาสิกา ผู้ใคร่ในธรรมตังหลายทุกคนทุกท่าน ก็ขอสวัสดีปี๋ใหม่ ในวันนี้ก็เป๋นวันพฤหัสบดีตี้ 1 มกราคม พุทธศักราช 19 ขึ้น 12 ค่ำเนาะ วันนี้ ขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 เนาะ
ใจบ้าง อย่าชิงชังพูดปดหลอกใคร บาปและเวรที่ได้เมื่อตายไปวิญญาณจะคง
แม่นแล้วก็
สุราเมรยะ ลดละ
จะได้
บ้างเถิดนา
ขึ้น 13 ค่ำ บ่ใจ้ 12 ขอโทษ ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 4 เหนือเนาะ โอ้ วันเสาร์ วันตี้ 3 มกราคมนี่เป๋นวันเดือน 4 เป็งนู่นนี่เนาะ เปิ้นตานข้าวใหม่ ตานลูกไม้หัวมัน บ่หมูบ่หัวโค มันแก้วนึ่ง ผักแก้วนึ่ง อย่างหมู่เนี้ยเนาะ เปิ้นเรียกว่าตานข้าวใหม่ ตานข้าวหลาม ตานข้าวจี่ นี่เนาะ นะ ในวันเสาร์ตี้ 3 เนาะ ซึ่งเป๋นเดือน 4 เป็ง ต๋ามประเพณีนิยม รายก๋านต่อไปนี้ก็เป๋นรายก๋านประทีปธรรม วันพฤหัสบดี ซึ่งก็ดำเนินรายก๋านโดยตุ๊ลุงวัดฮ่างต่ำ ตำบลป่างิ้ว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย เป๋นผู้ตี้ได้มาดำเนินรายก๋าน นำธรรมะมาสาธยาย ตลอดเถิงเล่านิทาน และก็เตสน์ธรรมปื๊นเมืองเหนือ หื้อแก่ต้านตังหลายเป๋นประจ๋ำทุกวันพฤหัสบดี ทางสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อจาวประชา ซึ่งก็มีสถานีวิทยุดอยหมอกเรดิโอ ของคณะทีมงานของคุณโยมดารุณี ได้ถวายเวลาหื้อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า พระธรรมทูตพระนักเผยแผ่ ได้นำเอาธรรมะมาออกอากาศ เพื่อหื้อแก่ญาติโยมตังหลายได้สดับรับฟังกั๋น แล้วก็จะมีสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อจาวประชาในเครือข่าย ได้ถ่ายทอดสัญญาณเนาะ ไปหื้อแก่ญาติโยมตังหลายได้ยินได้ฟังกั๋น ก็ขอหื้อญาติโยมตังหลายได้ฟังได้หยังกั๋นไป ก็จะได้ทราบได้ฮู้ เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์กันก่อน ว่าไง ฮะ ฮะ อ๋อ ครับผม ครับผม ขอโทษครับ นี่ก็มีท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเนาะ ท่านมหาเสาแก้วได้โทรมาบอกว่าขอปิดเพลงโตย <laughs> มันกวนกั๋นตึงกำอู้อี้เนาะ เออ มันลืมไปเฮ้ย กู้เตื้อนี่เฮาจะอู้นี่เฮาปิดเพลงโลเนาะ คนนี้ลืมไปหัวก้อย อ้าว ขอโทษ ขออภัย ดีละตี้ต้านเตือนมา ก็ต้านบ่เตือนมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะ อู้ไปติ๊กๆ <laughs> แต่เสียงเพลงกวนกั๋นไปตวยอะเนาะ อ้าว เฮาก็มาเข้ารายก๋านว่า สถานีคลื่นสีขาวเปื้อจาวประชา มีทุกจังหวัดในภาคเหนือเนาะ ต๋ามตี้ต้านตังหลายได้เปิดเครื่องฮับฟังกั๋นไป ตี้ได้โทรรายงานผลก๋านฮับฟังเข้ามานะว่า เออ ฟังสถานีนั้นสถานีนี้เนาะ แต่ตุ๊ลุงก็บ่จ๋ำนะว่ามีสถานีหยังพ่อง <laughs> จ๋ำก้าสถานีตี้ตุ๊ลุงจัดเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอ เอ้า เป๋นไง เสียงยังมีอยู่กะ ฮะ โอ้ ปิดแล้วนะ บ่าเดี่ยวนี้ดังอยู่กะ โอ้ย อย่างอั้นหาก็เฮาปิดนี่แล้วนะนี่นะ เออ กดสต็อปเนี่ยกะ กดแล้วนะ ดับละ คงจะดับแล้วเนาะ เออ ว่าไง ฮะ เอา ปิดแล้วนะ
ให้ออกเจ้า
ออกอยู่กะ
เจ้า
เอ๊ะ มันเป๋นอย่างจะใดนี่เดี๋ยวนะ
ดังๆ เจ้า บ่ค่อยได้ยินอู้เลยเจ้า
อ๋อ ปิดละ บ่าเดี่ยวนี้ปิดละ เอา เออ อ่ะ ปิดแล้วเนาะ ว่าไง เออ เพลงมันออกอยู่อะ อ่ะ คงจะหายละ เอาดำเนินก๋านต่อไป <laughs> เออ ตะวานี่เป๋นวันตี้ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป๋นวันสิ้นปี๋ของปี๋ พ.ศ. 2567 เนาะ ทุกวัดทุกวา บางวัดเปิ้นก็มีก๋านสวดมนต์ข้ามปี๋ หรือตี้เฮาเรียกกั๋นว่าเคาท์ดาวน์เนาะ ตี้วัดห้างต่ำนี่ก็ได้ทำนะ ตะวา สวดมนต์ข้ามปี๋ ก็มีญาติโยมตังหลายเข้ามาร่วมกิจกรรมอยู่ 64 คน เท่าตี้อันดูบัญชีในก๋านตี้มาลงทะเบียนเนาะ มี 64 คน แต่เฮาก็บ่ได้แยกป้อจายแม่ญิงนะ ก็คือใผมาก่อนก็ลงทะเบียน ลงจื้อ ลงหยังไปต๋ามอันดับเลข ก็ปรากฏว่าไปดูแล้วมีอยู่ 64 คน แต่ตางวัดห้างต่ำเฮาก็ได้เตรียมรางวัลเพื่อเป๋นสินน้ำใจ๋แก่ผู้ที่เข้ามาร่วมในก๋านสวดมนต์ข้ามปี๋ ก็หมายความว่าใผมาแล้วก็มาลงทะเบียนรายจื้อหยังก็จะได้ของชำร่วยไปหนึ่งถุงนี่เนาะ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มีก๋านจับสลาก เพื่อตอบแทนสินน้ำใจ๋ของญาติโยมตี้มาร่วมนั้น เฮาได้เตรียมสิ่งของไว้อยู่ 89 ชิ้น ก็มีวิทยุทรานซิสเตอร์ มีนาฬิกาปลุก มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตั๋ว ผ้าตุ้ม นี่เนาะ แล้วก็มีของอย่างแถมอื่นหลายอย่าง กระติกน้ำพ่อง กระติกน้ำฮ้อน กระติกน้ำเย็นอะหยังต่างๆ ก็ปรากฏว่าคนมาอยู่ 64 คน แต่ของรางวัลเตรียมไว้ 89 ปรากฏว่าของรางวัลเหลือ 25 เนาะ เฮาก็เลยเก็บไว้เหีย เอาไว้ใจ๊ในกิจก๋านต่อไป อันนี้ก็ต้องขอขอบใจ๋อนุโมทนาขอบคุณญาติโยมตังหลายตี้มีเวลาโอกาส ได้เข้ามาร่วมสวดมนต์ข้ามปี๋ จ๋นเถิงเตี้ยงคืนเนาะ แต่คืนนี้ พอเถิงเตี้ยงคืนแล้ว เฮาก็สวดธรรมจักร สวดธรรมจักรจบพอดีอะ ก็สยันโตเตี้ยงคืนพอดี จุดพลุกั๋น จุดดอกไม้เพลิง ป่อยโคมไฟเนาะ จุดบอกไฟดอก ตวยอย่างตวยเนี่ย เท่าตี้มีเนาะ ก็มีญาติโยมมาฮับเป๋นเจ้าภาพกั๋นหยังกั๋นตี้เอาไปจุดไปอย่างป่อยขึ้นบนฟ้า เพื่อไปปู๋จาพระเกศแก้วจุฬามณีศรีมหาธาตุ <coughs> ตี้บนสวรรค์นี่เนาะ อันนี้ก็ได้ทำมาทุกปี๋ แต่ปี๋นี้คนน้อยกว่าปี๋แล้ว ปี๋แล้วนี่มี 100 ป๋ายหน้อยก็หา ปี๋นี้มี 64 นอกนั้นเขาก็คงจะไปเคาท์ดาวน์ตี้อื่นพ่องหยังพ่องนี่กั๋นเนาะ ก็แล้วแต่เนาะ ของนี่ แล้วแต่มีศรัทธาเนาะ ตี้จะมาร่วมกั๋นได้ อันนี้ก็ <clears throat> แจ้งข่าวหื้อแก่ญาติโยมตังหลายได้ฮับทราบกั๋น แล้วก็มีหลายๆ วัดตี้เปิ้นทำก็มีหลายวัดอยู่นะ <clears throat> ก็ด้วยก๋านนำของท่านเจ้าอาวาสในวัดนั้นๆ นะ ได้ทำบอกกล่าวหื้อญาติโยมมาร่วมกั๋นหยังกั๋น ก็เป๋นก๋านมาทำคุณงามความดีสืบต่ออายุวัฒนมงคลก็ได้ เปื้อหื้อเกิดเป๋นสิริมงคลแก่อายุของเฮาตี้ผ่านมา 1 ปี๋ บัดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป๋นปี๋ใหม่เนาะ เรียกว่าเปลี่ยนตั๋วเลข <laughs> เปลี่ยนตั๋วเลข พุทธศักราช 2568 เป๋น 2569 แล้วก็จุลศักราช ก็เป๋นจุลศักราช 1388 เนาะ เป๋นปี๋วายสง่าเนาะ เป๋นปี๋ม้าหรือปี๋มะเมียอีกอะเนาะ เออ คงจะแม่นเนาะ <laughs> ปี๋ม้า ปี๋มะเมีย ปี๋สะง้าอีกอะเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าอายุเฮาแก่เข้าไปแถมปี๋อะ เรื่องมัน ก็ไปต๋ามวันเวลานั่นแหละ ต๋ามตี้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หมุนรอบตั๋วเอง หมุนรอบโลก อะหยังก็ว่ากั๋นไป ต๋ามจักรวาลนั้นๆ ต๋ามตี้มนุษย์เฮาได้ก๋ำหนดขึ้นมา ปี๋นึ่งมี 365 วันน่ะเนาะ 12 เดือน ทีนี้ปี๋ตี้มันผ่านไป 2568 นั้น เฮาก็ลองมากึ๊ดทบทวนหลังดูว่า เฮาได้ทำความดีมีหยังพ่อง และเฮาได้ทำสิ่งตี้บ่ดีมีหยังพ่อง ลองเอามาจั้งกะหลากั๋นดู ว่าอันใดมันมากกว่ากั๋น นี่เนาะ ถ้าความดีเฮามีนักกว่าความบ่ดี เฮาก็มีก๋ำไรในจีวิตของเฮาตี้ผ่านมา แต่ถ้าความบ่ดีมันมีมากกว่าความดี ก็เรียกว่าเฮาขาดทุนเนาะ <coughs> นั่นแหละก็ว่ากั๋นไป เพราะฉะนั้นก๋านตี้เฮาทำสวดมนต์ข้ามปี๋ก็จะเปื้อจะได้มาสำรวจตรวจตราตั๋วเองนั่นแหละ ก็คือมาทำคุณงามความดี สืบจะต๋า สืบอายุวัฒนมงคลชีวิตของเฮาหื้อมันมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป แล้วเฮาก็จะได้มาคิดว่าในปี๋ตี้ผ่านมานั้น สิ่งใดพ่องตี้เฮามีความบกพร่อง เฮาก็จะได้แก้ไขเนาะ หื้อมันดีขึ้น สิ่งใดตี้เฮาทำดีมาแล้ว เฮาก็จะทำดีต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้ <clears throat> เอาละ เฮาก็มาเข้าคติธรรม คำกลอนตี้ตุ๊ลุงได้นำขึ้นบทเบื้องต้นนั่นว่า อันเวลาจะพาวัยเข้าใกล้ฝั่งเนี่ยนะ สุขภาพและกำลังก็จะถดถอย ลองกึ๊ดดูเหมือนอย่างอั้นก่อ ไอ้น้อง ใจเคยร้อนก็ถอยร่นเป็นผลพลอย บางทีใจ๋เฮาเกยฮ้อน เฮาก็อาจจะฮ้อนขึ้นก็ได้ หรือบางทีใจ๋เฮาฮ้อน เฮาอาจจะเย็นลงก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่นะ เฮาลองสำรวจตรวจตราดูอะ วันเวลาตี้มันผ่านมานั้น มันก็จะพาเอาวัยของเฮาเข้าไปใก้ฝั่งเนี่ย เข้าไปใก้ฝั่งก็คือเข้าไปหาความต๋ายนั่นแหละเนาะ ไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย เพราะฉะนั้นสุขภาพของเฮาเป๋นจะใดพ่องเนาะ ในขณะนี้ มันบ่ดีกา มันดีกา ไปฟั่งโทรมาเต๊อะกา ไปฟั่งโทรมาเต๊อะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ขอหื้อเฮาทุกคนทุกท่านได้สำรวจตรวจตราตั๋วเอง ใจ๋เฮาเกยฮ้อนก็ขอหื้อมันเย็นลงนะ จะไปหื้อมันฮ้อนต่อไป เพราะใจ๋ฮ้อนมันบ่ดี มันทำหื้อเสื่อมเสียสุขภาพและเสียก๋านเสียงาน เสียอย่างหลายอย่างอะ คนใจ๋ฮ้อนมันตึงบ่ดี ต้องคนใจ๋เย็นหน้อยนึ่ง แต่ไปเย็น จะไปเย็นเกินไป ก็คือเย็นพอให้พอดี <laughs> เนาะ ฮู้จักป่อย ฮู้จักปลง ฮู้จักปล่อย ฮู้จักวาง อย่างเหียงพ่อง จะไปยึดมั่นถือมั่นอะหยังมากนักจ๋นเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งตี้มันบ่ดี เฮาจะไปยึดมั่นถือมั่นไว้ หื้อมันปล่อยวางมันไป แต่ว่าถ้าเป๋นสิ่งตี้ดีๆ เฮาก็ยึดไว้เนาะ ยึดไว้ ก๋ำมันไว้ บ่หื้อมันไปจากเฮานะ สิ่งบ่ดีนี่ปล่อยมัน หื้อมันปล่อย หื้อมันไปจากเฮาเหีย นี่เนาะ ความสุขของคนเฮานั้น มันก็สุขเพราะมีข้าวไว้กิ๋น สุขเพราะมีดินไว้อยู่ สุขเพราะมีอู่นอนนำ สุขเพราะมีคำเต๋มใต้ สุขเพราะมีบ้านหลังใหญ่มุงกระดาน สุขเพราะมีลูกหลานมานั่งเฝ้า สุขได้เป๋นเจ้าเป๋นนาย สุขหลับลุกขวายมีกิ๋นมีใจ๊ สุขยามเมื่อเจ็บป่วยไข้ ปี้น้องมาเยี่ยมมาใจ๋ สุขสุดท้ายก็คือสุขตี้เฮาหลับต๋าลาโลก <coughs> นี่ อันนี้มันเป๋นความสุขหมด บ่ใจ้ว่าความสุขนี่มันจะอยู่ตี้มีทรัพย์มีสิน มีเงินมีทองอย่างเดียว บางทีเฮามีทรัพย์มีสิน มีเงินมีทอง มีสปะเครื่องใจ๊ไม้สอย สะดวกสบายไปเหียทุกอย่าง แต่บางทีเฮาบ่สบายเนาะ เพราะสุขภาพบ่ดี มันก็บ่มีประโยชน์เนาะ เถิงจะมีอะหยังมากนัก สุขภาพบ่ดีนี่เนาะ สู้คนตี้บ่มีทรัพย์สมบัติ แต่สุขภาพเปิ้นดีนี่ก่ะเนาะ เปิ้นบ่เจ็บไข้ได้ป่วย บ่ได้กิ๋นยุกกิ๋นยา บ่ได้เข้าโฮงพยาบาล ความเป๋นอยู่เปิ้นก็ปออยู่ปอกิ๋น ปอ